เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกมาดูอีกคู่หนึงนะครับ เป็นคู่สุดท้ายของแอดมินที่จะไลฟ์สดนะครับที่สนามสวนราชซอยเก้าประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับ เป็นเจ้าออยเสื้อขาวกับเจ้าสินนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับต่อให้สองหนึ่งนะครับ ข้ามหัวเท่านั้นนะครับเสิร์ฟแปรนะครับ แรกข้ามหัวแปรระหว่างเจ้าสิน ส่วนเจ้าชิดคนเดียวนะครับเป็นเหลี่ยมสองหนึ่งนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามได้แต่หัวนะครับ ทักทายที่เข้ามาใหม่ทั้งสี่ท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คู่นี้จะเป็นคู่สุดท้ายของแอดมินที่จะไลฟ์สดนะครับเพราะแอดมินบ้านอยู่พระรามสองนะต้องกลับไปพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ทำงานตอนหกโมงเช้า เจ้าชิดเสิร์ฟมาเจ้าออยเปิดหัว ออยยกเข้าไป เจ้าสินมงไปข้างหลังเจ้าชิดเกี่ยวติดเอาวิ่ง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 ยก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 เอามงมาเจ้าออยเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าสินปากเขาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเหมือนเสียงโทรศัพท์ดังนะครับหาโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมันดังอยู่แถวไหนเอ่ย เพราะแอดมินก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวหาโทรศัพท์ก่อนนะครับโทรศัพท์ดังๆอยู่แถวๆนี้ เอาเจ้าสินเปิดเจ้าออยยกขึ้นมาเจ้า โอ้โห เอาเจ้าชิดมงยอดเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบห้าท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่สนามสวนลาดซอยเก้านะครับประชานาถบำเพ็ญนะครับ แถวห้วยขวางนะครับเจ้าชิดเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิดหนึ่งเจ้าอ้อยยกเจ้าสินมงไปข้างหลังเจ้าชิดเปิด สวนหัวลูกแรกไม่ได้นะครับ สองต่อสองครับเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอามงมาโดนเจ้าสินเกี่ยวเอายกเข้ามาเอาวิ่ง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 มงไป เจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าชิดมงมาข้างหลัง ออกโอ้โห เจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าชิดยกเข้ามาเจ้าชิดมงมาข้างหลังโอ้โหมงออกอีกแล้วครับโอ้โหเจ้าชิด ทักทายทั้งสิบเก้าท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ หนึ่งกำลังใจจากสมาชิกคือช่วยกดแชร์นะครับ เปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าชิดมงมาโดนโอ้โห ข้างสนามต้องเร็วนะครับมือต้องคว้าให้ทันนะครับลูกตะกร้อไม่งั้น ตกใส่กับแก้มแน่นอน เอาเสิร์ฟมาเจ้าสินเปิด เจ้าอ้อยยกเอาเจ้าสินมงไว้เรียบร้อย อันนี้ ส่วนลาดเข้าวินแทบทุกแผลนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดมงมาโอ้ยมงใส่เน็ต โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรู ต้องนิ่งนะครับ ใจต้องนิ่งนะครับ ห้าต่อสองครับเจ้าออยเสิร์ฟไป โอ้โหเสิร์ฟแรงนะครับเจ้าออย น้ำหนักไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักกีฬาบางท่านนะครับโอ้โห สองต่อห้านะครับ เจ้าชิดเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิดหัว ยกขึ้นไปเจ้าสินมงไปใส่เน็ตโอ้โห
ไม่เป็นไร
สามต่อห้านะครับเอาเสิร์ฟมา เจ้าสินเปิด เจ้าออยยกเข้าไปเจ้าสินมงไปโดนเจ้าชิดเกี่ยวเอาวิ่ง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 เอามงมาโอ้เรียบร้อย เจ้าชิดเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดมงมาเรียบร้อย สี่ต่อห้าเอาเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิดหัว เอายกขึ้นมาเจ้าสินมงสะบัดโอ้โหถือว่ามงดีนะครับ ห้าต่อสี่นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เจ้าชิดยกเข้ามาเจ้าชิดมงมาเรียบร้อย เทคตัวสูงนะครับ เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เดี่ยวแปรข้ามปีกับเดี่ยวฟรีข้ามปีกับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับเอาชนะไปสิบ สองต่อหนึ่งนะครับ เอามงไปเอาเจ้าชิดเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ ห้าต่อสี่นะครับ เอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดโมงมาโดนโอ้โห เกี่ยวลอดขานะครับ ต้นข้าวเปล่าเมืองสี่แควสนามอยู่แถวไหนครับสนามอยู่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับแถวห้วยขวางนะครับ เอา โอ้โหต้นข้าวแล้วคุณต้นข้าวอยู่แถวไหนนะครับ ถ้ามาจากรัชดานะครับรัชดาห้วยขวางนะครับมาจากรัชดาลาดพร้าว ผ่านแยกสุทธิสารมามาถึงแยกห้วยขวางให้เลี้ยวซ้ายเพื่อจะมาสำนักงานเขตห้วยขวางนะครับ เลี้ยวซ้ายมาก็นับตามซอยเลยครับหนึ่งสองสามห้า เราอยู่ซอยเก้านะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับซอยเก้า ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับ ถ้ามาจากดอนเมืองก็ เดี๋ยวนะครับ มาถึงตรงต่างระดับรัชวิภาก็เลี้ยวผ่านมารัชโยธินนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านศาลรัชดาลาดพร้าวข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวแล้วลงอุโมงค์สุทธิสารแล้วโผล่ขึ้นมาก็ไม่ต้องลงอุโมงค์ห้วยขวางนะครับมาติดไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายมาแล้วมาเจอซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับซอยเก้าวิ่งตรงเข้ามาในซอยประมาณห้าร้อยเมตรสนามจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีสนามฟุตซอลอยู่ด้วยนะครับ ไม่งงนะครับคุณต้นข้าว ครับเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิด เอายก เอามงมาเปิดเสียแล้วครับโอ้โห ถ้ามาจากดอนเมืองนะครับมาถึงรัชดา ต่างระดับรัชวิภาให้มาทางซ้ายนะครับผ่านรัชโยธินลงอุโมงค์หน้ารัชโยธิน เรามาข้ามสะพานรัชดาลาดพร้าวตรงมา ลงอุโมงค์สุทธิสาร มาติดไฟแดงอุโมงค์ห้วยขวางเลี้ยวซ้าย ตรงมาเรื่อยจะเจอซอยเก้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเลี้ยวเข้ามาในซอยถามวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับสนามตะกร้ออยู่ตรงไหน เป็นสนามตะกร้อกับสนามฟุตซอลอยู่ด้วยกันนะครับ จริงๆอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ต้นดอนเมืองรังสิตมีมาวันนี้พอดีบาดเจ็บนะครับเลยไม่ได้มานะครับ เจ้าชิดเสือไปเจ้าศิลเปิดหนึ่ง เอายก เปิดเอายกเอามงมาเปิดยก เจ้าศิลมงเอาเรียบร้อยมีเหลี่ยมมวยน้อยบอกมีครับเตะห้าร้อยหกร้อย พันหนึ่งแล้วแต่นะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ อยู่ที่ว่า ใครตัวคุมตัวยกให้นะครับจะเหลี่ยมเสิร์ฟแปรเสิร์ฟฟรี แลกข้ามหัวแปรอะไรพวกนี้มาจีบเหลี่ยมหน้างานนะครับ มาดูก่อนกันได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่สนามประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าศิลเปิด เจ้าอ้อยยกเข้ามาเจ้าศิลมองมาเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้โอ้โห มีทั้งมวยน้อยมวยใหญ่นะครับเข้ามาสนามวันนี้สวนสยามเข้ามานะครับพี่เตี้ยสวนสยามพี่ป้อม แล้วก็สไปแพ้ไปสองเซตนะครับ ล็อกไม่อยู่นะครับเจ้าชิดมงไปเรียบร้อย เอาเปิดหัวเอายกขึ้นมาเจ้าศิลป์ว่าไงมองมาเจ้าชิดเกี่ยวโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เพจนะครับ จบจากคู่นี้แอดมินงดไลฟ์สดนะครับกลับบ้านนะครับอยู่พระรามสองนะครับ แอดมินเดินสายไลฟ์สดนักกีฬาเดินสายเตะ เอาเจ้าชิดเปิดเอายกเจ้าชิดมงไปออกโอ้โห เมื่อคืนก็อยู่พุทธบูชากลับตอนตีสอง หกโมงเช้าก็ไปทำงาน ครับ เจ้าชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดว่าไงมงไปโดนเกี่ยวยังอยู่ เสียแล้วนะครับโอ้โหนึกว่ายังอยู่ทักทายทั้งยี่สิบท่านนะครับโอ้โหน้องยุงก็มาเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้ หกต่อเจ็ดนะครับเจ้าชิดยังตามอยู่นะครับเอาเสือไปเจ้าออยเปิดหัว เอายกเข้ามาเจ้ายกล้นนะครับเสียหายแน่นอนโดนเจ้าชิดทำโทษเรียบร้อยดีเอาละครับแต้มเท่าเจ็ดต่อเจ็ด เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ เอาเปิดเอ้า โอ้โหคู่นี้ชิงอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ คุณณัฐวุฒิกว้างศูนย์นะครับแอดราคาครับอ๋อคู่นี้ชิงอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เอาเธอไปเปิดหนึ่งเอายกเจ้าศิลป์มงมา โอ้โหเบรกไม่อยู่นะครับเจ้าศิลป์ เก้าต่อเจ็ดนะครับเจ้าชิดบางพีน้อยขึ้นนำนะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้าม เอาเจ้าชิดมงไปเรียบร้อย นักกีฬาจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับไม่ได้จีบเยอะนะครับเตะพันร้อยห้าร้อยหกร้อยก็เตะได้นะครับ ถือว่าเป็นเหลี่ยมซ้อมเตะ เอาเหงื่อนะครับ เจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยกเอาเจ้าชิดโมงไปโดนเกี่ยวหลังเท้าไม่ได้นะครับยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ เก้าต่อเจ็ดเอาเสือไปเอาเปิด ยกเจ้าศิลว่าไงมงมาเอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โดนหัวเจ้าอ้อยเอาวิ่งไม่ทัน เอา ทักทายเจ้าหานนะครับคู่ต่อไปมีเตะไหมมี มีเตะแน่นอนนะครับแต่ว่าแอดมินต้องกลับบ้านนะครับแอดมินอยู่ไกลนะครับพระรามสอง เพราะพรุ่งนี้แอดมินทำงานตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ เอาเสือไปเจ้าศิลเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าศิลเอายก สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับแต้มเดียวเกมเจ้าอ้อยเปิดหัวเจ้าอ้อยยกเข้ามาเจ้าศิลมงมาเจ้าชิดเกี่ยวติดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดเรียบร้อย เจ้าชิดบางพี่น้อยเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อเจ็ดนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างและข้าวหอม มะลิบังสุรินนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ในการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เจอกันใหม่วัน ถัดไปหรือวันอื่นๆนะครับอยู่ที่ว่าแอดมินจะว่างไปที่สนามไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับต้องกลับบ้านพักผ่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ